ทุกคนวันนี้เรามาแกะแมสเนาะ นี่นะแมสของเรา กล่องใหญ่บาเรอร์
ไปนอนเลย ไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนมหมดขวดนึงัแล้ว
ผา ผาไปนอนคร บ นี่เนาะของเด็กกู กล่องใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ย ของแม่เราเล็กมาก ของเด็กใหญ่ไอ้มาก ของแม่แอเราแค่นี้เอง เนี่ยของแม่เราแค่นี้เอง ของเราโอ้โหมาก
เอาฟัง
โอ้ยายเดี๋ยวแกะดู อ่ะ อ่ะ ติดอ่ะอ่ะ
ไปนอน ไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
ไปนอนครับผู้ผา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตรงนี้แน่นหนามากเลย จรินทิพย์อินนุ่มแน่นหนา ไม่ใช่สิจรินทิพย์อินนุ่มเฉยๆอินนุ่มโอ้โหมากเลยอ่ะดูโอ้ ว้าย แม่กล้อง กินอยู่แล้ว แสดงว่านั้นของพี่เฟิร์สเลย
เหมือนกันใช้สีเหมือนกัน
ทุกคน ต้องสี่กล่องไงแต่ยายเรา
ยังไม่ได้ถ่าย
เนี่ยแบบนี้ เจกันดูตอน เนี่ยเป็นสไตล์แบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู ถ้าเจอเดียวไม่พอ
เออเออแอแอ
ไปนอน ไปเค้งเลย
ผู้ผา น้องเรานี่ยุ่งเก่งมาก ไม่ได้นินทานะ ฮะ
อืม เดี๋ยวปากกระแทกโต๊ะ <laughs> ไปนอนไปลูก
ฮะฮะ
ไปพอแล้วเอาข้าวกิน
เฮ้ย อืมเดี๋ยวกินเดี๋ยวขอรีวิวก่อน
ไม่ได้ออกนอกบ้านนะข้าวไม่หมดเนี่ย แล้วก็ขอไม่หยิบตังค์ออกไปด้วยนะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะแล้วมันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะ เออ
ดึงดีๆดึงดีๆก็จะขาด
นี่เนาะจะเป็นใส่ เอ็น เก้าห้าเนาะ ของเด็ก
ต้องดึงให้
ฮะ
ไปไปนอนไปนอนพี่เขากินข้าวไป
อ่ะพี่ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย เล็กกันดีต่อดีเล็กขึ้นไปเลย เฮ้ย น้องเราจะตัวสูงเท่าเราแล้วอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย มานอนไปนอนเร็ว ไปนอนเร็ว
เราว่าเราจะเป็น น้องเราเดี๋ยวเรากำลังเห็นโอ้โห น่ารักมาก
พี่ฟางบอกให้กินข้าว
เออเดี๋ยวกิน ข้าว ไม่พอ
มันเลยเวลาแล้วเนี่ย
จะ ได้
เคยกินที่โรงเรียนแบบไหนเลยเห็นไหม
อืม
ไปนอนได้แล้วค่ะไปนอน ไปเค้ง เค้งเลย
ถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวมา อันนี้ให้ต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ยัง
สั่งได้ที่ตะกร้านี้เลยเนาะ
โอ้ย
ด้านซ้ายมือ
ไปนอน
บ๊ายบาย กดเลิกละ